ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา บอก การใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าก็มี เกษตรกร FC ถามมาเยอะนะครับ เกี่ยวกับว่าใส่ปุ๋ย ต้องใส่แบบไหนนะครับ ใส่ขนาดไหน ปริมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมปลูกเสริมนะครับผมปลูกเสริมจากไก่แปลงใหญ่เนาะ เพราะอยู่ด้านนอกมันปลูกได้อยู่แล้วเพราะยังไงมันก็ ไม่อับแสงนะครับ ผมก็จะยกคูขึ้นแบบนี้นะครับ ลักษณะยกคูแล้วผมก็ ขุดกลางขุดกลางเลยนะครับ ผมไม่ได้ดึงเส้นนะครับ FC อย่างที่ผมเคยพูดในคลิปเนาะ ผมก็กะประมาณเอาเลยนี่ก็อยู่ไม่เกิน1.30 เมตร นะครับประมาณ1.30 เมตรไม่ถึง1.50 เมตร นะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างเนาะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะครับ อายุได้15 วัน นะครับ15 วันแตกยอดจะติดสวยนะครับผมก็จะมาอ่อยปุ๋ยหน่อยๆนะครับผมก็จะมาบอกการใส่ปุ๋ยยูคาเล็กเนาะ พอมีการสอบถาม แถวก็จะ ตรงอยู่นะครับเพราะว่า เมื่อปลูกบ่อยๆมันเกิดความชำนาญมันก็จะไม่คดเท่าไหร่ ต้นยูคาเตะ ซ้ายขวาไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมา บอกมาสอนนะครับไม่ใช่สอนหรอกคือว่ามาสาธิตเนาะ มาสาธิต นี่เป็นต้นยูคาเนาะ FC ยูคาเล็กเนาะ ก็เอาสักคืบหนึ่ง นะครับใส่ปุ๋ย ยูคาเล็ก ใส่ขณะดินมีความชื้นนะครับ เป็นการสาธิตนะครับ FC สักคืบหนึ่งนะครับ ถ้ามีจอบแล้วก็เจาะเจาะเจาะไปเนาะ ปุ๋ยสูตร15นะครับ ของผม ใส่นิดเดียวนะครับเห็นหรือเปล่า แค่นี้พอ นะครับ แค่นี้พอนะ ใส่มากมันจะตาย นะครับ ใจเย็นๆไม่ต้องกลัวยังไงมันก็สวยอยู่แล้ว นะแล้วก็กบ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ใส่ปุ๋ยยูคาเล็กเนาะ ห่างต้นสักข้างละคืบ สักข้างละคืบนะครับ ก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่งสัก2 หลุมก็คือหลุมละครึ่งช้อนประมาณนี้ นะครับ อันนี้ผมปล่อยทางไว้ให้รถเกี่ยวมันเข้ามาลงไปเกี่ยวข้าวข้างล่างนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งเนาะ ดินมีความชื้นอยู่ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ห่างต้นประมาณคืบหนึ่ง เห็นไหม ต้นยูคา ประมาณคืบหนึ่ง นี่นะครับ ปึ๊บแค่นี้พอ ก็ประมาณครึ่งช้อนนะครับ หลุมหนึ่งประมาณนี้ แล้วเราก็กบ นะ การกบมันจะทำให้ ยูคาเรา นำปุ๋ยไปใช้ได้ เต็มที่นะครับ เต็ม 100% เพราะว่ามันไม่ระเหย นะครับ ก็พูดไปหลายคลิปแล้วล่ะ ต้นไหนที่มันเซนะครับอย่างเงี้ย ต้นที่มันเซเราก็ตั้งให้มันตรงนะครับ เราก็ตั้งให้มันตรง พอเวลาเขาตั้งตัวได้แล้วเดี๋ยวเขาก็ ตรงเอง ครับโดยการเอาดินมากบด้านที่มันเซเนาะ จากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ย ตามปกติ นะครับ เป็นการสาธิตนะครับ FC เพราะว่าบางท่านก็อาจจะยังไม่ทันเข้าใจสำหรับมือใหม่เนาะ คนที่เข้าใจแล้วก็แล้วไป ไม่ต้องใจร้อนใส่ปุ๋ยมากนะครับ เดี๋ยวมันจะตาย นะครับ กบแค่นี้พอแล้ว นะครับ ใส่ขณะดินมีความชื้นเนาะ ถ้าปุ๋ยสูตร15มัน แพงนะครับ เราก็ใส่พวก1688บวกกับยูเรียก็ได้ นะครับ สูตร15ก็ใส่ผสมกับยูเรียได้นะ ยิ่งดีนะครับใส่ยูเรียด้วยยิ่งดี มันจะทำให้ยูคาเรานี่สวยไว พุ่งเพราะยูเรียมันเป็น ไนโตรเจนเนาะ สูตรไนโตรเจนตัวหน้า NPK บำรุงต้นบำรุงใบกิ่งก้านสาขา โดยเฉพาะเลยยูเรีย ครับ พอแค่นี้พอนะครับ สวยแล้วยูคานะครับ ดูนี่แตกยอดอย่างสวยเลย เป็นการปลูกเสริมนะครับ FC ผมพยายามจะไม่ปล่อยให้เนื้อที่มันว่าง นะครับปลูกมากก็ได้มาก ปลูกน้อยก็ได้น้อยนะครับ เข้าใจนะครับคลิปนี้เป็นการสาธิตการใส่ปุ๋ยยูคาเล็กนะครับ ในขณะที่ดินมีความชื้น ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ